ไปแล้วค่ะปลาหมอกับปลาช่อน ลงสไลเดอร์ไปแล้วนะคะเลือกปลากันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องไปปล่อยปลากันมีภารกิจปล่อยปลาทีนี้ก็คือจะไปเลือกกันในที่ตลาดสดเลยนะคะ ตามมาค่ะ มาแล้วระวังรถหน่อยช่วงนี้รถเยอะเหลือเกิน มาเลยนะคะ ข้างในจะมี ขายปลาหน้าเขียงนะคะ ซึ่งเป็นร้าน ขายปลาโดยเฉพาะเลยปลาสดๆเป็นๆ ที่
โอ้ยเป็นโทรศัพท์
แม่ค้าเขาจะอุ้ยตาย แม่ค้าเขาก็จะแบบว่ามาเลือกปลากันยังอยู่ไหมนะศูนย์ปลาเดี๋ยวต้องโทรก่อน หายไปไหน อ๋ออยู่ตรงโน้น ขวามือ มานะคะมาตามมา ร้านปลาเขาก็จะอยู่ไกลหน่อยนะคะ อันนี้เป็นตลาดสดเทเวศค่ะเป็นตลาดเก่าแก่นะคะ คู่ย่านเขตพระนครมานานเป็น100 ปีแล้วนะคะถ้าตัวเลขผิดไปขออภัยนะคะทุกคนไม่เก่งประวัติศาสตร์ นี่เลยค่ะปลามาแล้ว ซื้อปลาปล่อยหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าว
<laughs> มีปลาอะไรมั่งคะ
ปลาหมอแล้วก็เหลือสองตัว
ปลาช่อนดีกว่าปลาช่อน2 ตัวค่ะ
น้องรถ
อันนี้เมื่อก่อนเคยซื้อร้านคุณป้าบ่อยมากนะคะคุณป้าจะมีบริการให้ ซื้อปลาไปปล่อยจะซื้อมันจะมีทั้งสองแบบอะค่ะก็คือจะมีลูกค้าที่เขาซื้อไปทำอาหารอันนี้ก็เป็นอาชีพเขาเนาะแต่ส่วนเราก็ถ้าเรามีโอกาสเราก็อยากจะปล่อยปลาบ้างเราก็จะมาอุดหนุนคุณป้า ก็เอาปลาไปปล่อยนะคะปล่อยไหนปล่อยแม่น้ำเจ้าพระยานะคะไม่ได้ไปปล่อยบึงเล็ก
น้ำเจ้าพระยา หน้าวัดเนาะ
ปล่อยแม่น้ำเจ้าพระยาหน้าวัดเลยค่ะ
ปลาหมอไหมปลาหมอ
ปลาหมอได้ค่ะ
สุขภาพ ปลาหมอสุขภาพ
ปลาหมอสุขภาพ <laughs> อุ้ยนี่ปลาในติดมาด้วยเอาเขาติดมาด้วยเขาติดมาแล้ว
จ้ะ ได้ได้ได้
ค่ะ เขาติดมาแล้ว
อ้าว2 โล อ้าว2 โลปลาหมอเอาไหมคะ
ไหนคะปลาหมอได้ค่ะปลาหมอ
ปลาหมอ หมอโลละ200
ดิ้นดิ้นดิ้น
ดิ้นเลย
อย่าดิ้นสิใจหนูดีใจเกิน ดีใจเกินโอ้ปลาเอานั่นน่ะตัวนั้นด้วยอันนี้กระเด็นออกมาแล้วอ่ะนั่นแหละพอแล้วพอแล้วนั่นแหละตามนั้นแหละพอแล้ว ค่ะ
ปลาดุกเอาไปคะ
ปลาดุกเดี๋ยวช่วงนี้ขอไปศึกษาก่อนเห็
อันนี้ โอเค 3โลครึ่ง3
<laughs> นเขาบอกว่า
โลครึ่ง
3 โลครึ่ง เดี๋ยวขอไปศึกษาระบบนิเวศที่ดีก่อนป้าเรื่องปลาดุก
แล้วก็ปลาไหลหน้าที่การงานการเงินละ
ไม่เกี่ยวกับการงานการเงินนะตอนนี้จะดูว่าปลามันโอ้โห นี่ปลาไหลจริงเหรอ
ใช่
กลัว
ไหลดีนะหน้าที่การงานราบรื่นบ่อย
อุ้ย ไม่ บุ๋มไม่ค่อยซีเรียสเรื่องงานแต่ตอนนี้ซีเรียสว่าบุ๋มกลัวมันจะเดี๋ยวคุณป้าไปส่ง
เราไม่ได้มาหาสนานเลยนะ
คุณ <laughs> เมื่อก่อนปล่อยบ่อย
ใช่
ตอนนี้บุ๋มที่บุ๋มก็ลืมแล้วเดี๋ยวนะ
เคยทุกวันพระด้วย
อันนี้คือคุณป้าจะไปส่งให้ใช่ไหมหนูกลัว
ใช่ค่ะ ไปส่งให้
เอาด้วยแต่กลัว
เอากี่ตัวดี
อุ้ย
ตัว
เออเอากี่เอา9 ตัวพอแล้วป้าแล้วหนูพอแล้วหนูกลัวมากเลย หนูอยากปล่อยเขานะแต่หนูก็กลัวเขานะเนี่ยโอ้โหป้า แล้วส่วนใหญ่คนซื้อไปทำอะไรอะคะ
ไปทำผัดเผ็ด
โอ้ยจริงเหรอ
เนี่ย เอาไหมคะได้แบบข้าวเหนียว
ได้ปลาช่อนมาแล้วจ้ะ
สวายครับสวาย
อืมได้ ไปแล้วค่ะพอละแค่นี้แหละ โอ้ย
4 โลเป๊ะเลย
โอเคค่ะ
เห็นโพสต์อยู่ว่าแจกอาหารเด็ก
ใช่ เห็นคุณป้าตามเห็นไหม
ตามติดตาม
นี่แฟนคลับ
จะบอกให้ว่า
นี่โฆษณาก่อนนี่คือร้าน คุณป้าวาสนา มีจำหน่ายปลาทำอาหารปลาหน้าเขียงของแท้ตลาดเทเวศนะคะ
ปล่อย
ระวังค่ะ
ทำไม่ได้
ระวังบางระวังบัง ร้านคุณป้าวาสนาที่ตลาดเทเวศนะคะจำหน่ายปลาทำอาหารและก็ถ้าใครมีจิตศรัทธาอยากจะช่วยเหลือปลาก็สามารถมาซื้อปลาปล่อยได้คุณป้ามีส่วนลดให้พิเศษใช่ไหมคะถ้าใครซื้อปลาไปปล่อยนะคะอันนี้คือเป็นอาชีพเนาะเราจะไม่มีการแบบว่ามาดราม่าเรื่องอาชีพกันเพราะว่าบางคนก็ต้องมีอาชีพในการที่ต้องทำมาหากินนะคะแต่ว่าถ้าอย่างวันพระคุณป้าก็จะให้โอกาสให้คนได้มาปล่อยปลาก็คือได้มาถ่ายปลาหน้าเขียงกันนะคะ
ใช่ เนี่ยหายไปนานเลย บอกอยู่แล้วเมื่อวานว่าเห็นโพสต์อยู่จะบอกให้มาใส่บุญบ้าง
<laughs> เนี่ยค่ะมาแล้ว
จ้าเห็นเลี้ยงแต่อาหารเด็กอยู่
ก็ตอนนี้มีทั้งอาหารเลี้ยงอาหารเด็กแล้วก็มีซื้อของให้เด็กอ่อน แล้วก็มีคนชราเดี๋ยวมีคนพิการอีกค่ะแล้วก็มีสัตว์พิการด้วย
โอเค
ค่ะ
เห็นโพสต์อยู่ว่า
กระจายบุญอยู่ค่ะตอนนี้
จ้า ไปเที่ยวอะไรไปเที่ยวต่างประเทศด้วย
ใช่ค่ะ
ทำบุญ
โอเคงั้นเดี๋ยวบูมาเรื่อยๆค่ะโอเคค่ะ
ไม่มาก็โทรมาก็ได้ไม่เป็นไร
ได้ค่ะได้โอเคสวัสดีค่ะขอให้กิจการรุ่งเรืองนะคะค่ะ นี่นะคะปลาหน้าเขียงเท่าไหร่คะ โอเคค่ะขอสแกนค่ะ
เห็นหน้าก็จำได้แล้วเห็นลงโพสต์อยู่ตอนนี้
2,200คุณป้าลดให้ไหมเนี่ย
2,200พอดีเหรอ
ลดให้ไหม
อะไร นานๆมาทีเลยสองตัว
ได้
แถมปลาดุกดีกว่าไหม
อุ้ยปลาดุกอย่าพึ่งเขากำลังเดี๋ยวมันเป็นระบบนิเวศ
ไม่เอาใช่ไหม แถมตะภาพไปอ่ะตะภาพลงน้ำลึกได้ให้สองตัวเลย
ตะภาพลงน้ำลึกได้เหรอ
ได้ค่ะถ้าเต่าไม่ได้ถ้าเต่าจะไม่ให้หรอก ตะภาพน้ำได้นะ
ตะภาพได้เหรอคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูไปโพสต์ใน
ชัวร์นะคะ ตะภาพนี่คือลงได้เนาะ
ได้ค่ะอยู่น้ำลึกเดี๋ยวให้สอง
โอเค อ่ะงั้นเอาตะภาพได้เลยค่ะ
ได้
โอเคค่ะ
อยู่น้ำลึกถ้าเต่าจะไม่แนะนำ
อ๋อเต่าไม่ได้โอ้ยนี่เป็นความรู้เลยนะคะนี่คุณป้าทำงานกับสัตว์น้ำมากี่ปีแล้วคะ
ใช่ ใช่ หลายปีแล้วค่ะ
เหรอคะโอ้หลายสิบเป็น10 ปีแล้วเนาะ
กว่า
กว่าแล้วแปลว่าตะภาพเนี่ยลงน้ำลึกได้นะคะแม่น้ำใหญ่ได้แต่เต่าไม่ได้เต่าต้องบึงใช่ไหมคะ โอเคเรียบร้อยนะคะ
เดี๋ยวน้องรีบไปส่งให้นะครับ
เจอกันท่าน้ำเลยลูก
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คิดถึงทุกวันเลย
<laughs> สวัสดีค่ะค่ะ
ทุกวันเลย
ค่ะค่ะ
มาทีไรคิดถึง
ค่ะใจนี่แหละอ่ะโอเคนะคะปลามาแล้วนะคะทุกคน คือตอนนี้เป็นคนที่กลัวปลาพูดตรงๆนะ <laughs> แบบเป็นกลัวปลาดีดใส่แล้วโดยเฉพาะปลาไหลอ่ะ น้องเขาดูหน้าตาเขา ไม่ค่อยชินนะคะ ก็เดี๋ยวขอยืนอธิษฐานแล้วให้น้องเขาช่วยปล่อยดีกว่าค่ะจะดีที่สุดนะคะขอให้น้องๆรอด ทำอาหารนะคะมีโอกาสขอ อีกนะคะ อย่าให้โดนจับเป็นครั้งที่2ครั้งที่3อีกนะ อายุมั่นขวัญยืนนะจ๊ะป้าปาจ๋าแล้วก็ขอให้แกมีกินอุดมสมบูรณ์นะ ไปละ น้องคะช่วยพี่ปล่อยเถอะพี่กลัว ค่ะพี่กลัวปลาไหล โอเคค่ะเดี๋ยว กลัวปลาไหลอ่ะ ยังไงไหนวะมันกระโดดอ่ะ กลัว นี่คือแบบเราปล่อยปลาไหลไปแล้วนะคะน้องๆน่าจะกำลังงงอยู่ในน้ำนะคะ อันนี้เป็นเซตใหม่เซตปลาหมอกับปลาช่อนนะคะ ไปแล้วค่ะปลาหมอกับปลาช่อน ลงสไลเดอร์ไปแล้วนะ ยังไปไม่หมด ไปแล้วนะคะน้องก็ไปยืนงงอยู่ค่ะงงงน้องงงอยู่ โอเคค่ะ แล้วก็ปล่อยตะภาพอันนี้ตะภาพนะคะ ไม่ดราม่านะคะทุกคนเพราะตะภาพนี่คือ ลงแม่น้ำได้นะคะไม่เหมือนเต่านะ โอเค ไปได้เลย ไปได้เลย ไปเลยนะอย่าโดนจับอีกนะ อุ้ย ค่ะขอบคุณค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็น้องๆก็คงอยู่ในน้ำไปเรียบร้อยแล้ว แต่น้ำบริเวณนี้มันจะมีความตื้นนะคะถ้าเกิดแบบ เขาลงไปเนี่ยเขาก็คงจะหาหลักเกาะ เพราะมันจะมีทั้งตัวตรงจุดนี้ที่เป็นตลิ่งที่ตื้น แล้วก็มีทั้งกอผักตบชวานะคะ ซึ่งก็ปลาก็คงน่าจะหาทางเกาะได้อยู่ช่วงแรกแล้วคงว่ายไปแล้วล่ะ โอเคค่ะ ทุกคนภารกิจปล่อยปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไว้มีโอกาสแล้วเดี๋ยวเราจะมาให้เกร็ดความรู้เรื่องปลาที่จะปล่อยกันด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็มีข้อถกเถียงกันเยอะมากมายเลย แต่ว่าเราก็เอาที่เราพอทำบุญได้เนาะ จะได้ไม่ต้องเป็นข้อถกเถียงมีประเด็นกัน ก็ ไว้โอกาสหน้านะคะ ผมทำคลิปให้อีกทีนึงนะคะ ทุกคน ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ